สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วด้วยค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็มากับเมนู ตำไขกระดูกวัวจ้ะทุกคนมีใครรอเมนูนี้มั่ง มีคนขอมาหลายอยู่จ้ะทุกคน ก็เพิ่งได้ทำเนาะจ้ะเนาะ นัวคือก่อน ผักมันก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้ะทุกคน ได้ผักอันนี้มา ผักกาดขาว มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆกัน ยังบ่ส่วนกินก่อนแล้วเนาะจ้ะเนาะไปใส่ถุงมือมาจ้ะทุกคนจะได้กินแบบจะได้จับสะดวกสะดวกนะ ซ้ำนี่นะ นิสัยไม่ดีเลย กระดูกบ่มี ไข่บ่มา มา อร่อยนัวมาก แต่ว่าน้ำตำอร่อยมาก นัวมากฉ่ำมาก เอ๊ะ ไข่มีนิดเดียว น้ำตำนัวมาก มาค่ะ ทำนั่นแหละ ไข่ไม่สวยเลยวันนี้ เสียบบัวแบบนี้ หาตรงที่ว่า มัน ตรงนี้มันจะ เขาเรียกอะไรนะกระดูกบ่ มันบ่เป็นหู้คือแบบตอนที่ก่อนที่แต่ก่อนที่บ้านซื้อมาเนาะจ้ะ มันจะเป็นรูแบบดูดจวบดูดจวบเลย <laughs> รอบนี้ดูดบ่ค่อยมั่นปานใด แต่ว่าก็แซ่บจ้ะทุกคน ราดลงไป ซ้ำนั่นล่ะ ไข่ไม่เยอะ นิดเดียว จัดจ้านมาก ต้องเฮ็ดจัดจ้านจัดจ้านเนาะจ้ะเนาะกินกับไขกระดูกวัวสิแบบตัดเลี่ยน จ้ะทุกคน ก็หมดไปแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะกับเมนู ตำไขกระดูกวัว แซ่บจ้ะทุกคนแต่ว่ากินไข่บ่ค่อยมันปานใดมื้อนี้เพราะว่ามันนิดเดียว นี่ มันมีสองร้านที่ขายนะจ๊ะไปถามร้านที่ว่าปกติสิซื้อ มันสิแบบไข่งามเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันบ่มีก็เลยไปซื้ออีกร้านหนึ่งไข่บ่ค่อยงามจ้ะทุกคน เสียดายแต่ว่าก็ จ้ะ กินพอหายอยากเนาะจ้ะเนาะ อย่าไปกินหลายกินหลายมันก็เลี่ยนบ่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะกินนิดๆหน่อยๆแบบ คอลลาเจนให้ผิวเนาะจ๊ะนะ <laughs> จักแม่นบ่เขาว่าคอลลาเจนคอลลาเจนเราก็ไม่ได้ มันบ่ได้ search หาแต่ว่าก็ฟังเขามาเนาะจ้ะเนาะ จ้าทุกคนจังนั้นก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย